ทิงศิลป์น้อมเสนอพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาหยัง
หมอลำซิ่งไม่ยิ่งค่ะ เพิ่นจ้างเสกัน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าว่าจังสันจังสี่เถอะ
ค่ะ
หน้าหนาวจะได้กูมาห่อนแถมมื้อนี้ ใส่มาเสียดเงียจักบาทด้วยล่ะ
ว่าข่อยคือพ่ออยู่อยู่ไอ้อาเซตเออเออเอออาอาอีชาชาชา อย่าเซ็ตโดนไร
เป็นหยัง
ข่อยเสียว อันเพิ่นจ้างมาใส่กันไหมค่ะ
อันนี้หมอลำหยังก่อครับนี่
อันนี้หมอลำสีหน้านวลฝ่าขาดค่ะ
สี สีหน้านวลฟ้าขาด
ค่ะ
มาเป็นตะขาดขาขาดแน่แต่ได้ปะ ปาดเป็นหัวหน้าบุตรจ้างมาใส่กันมันเถอะ
จ้างมาใส่กันค่ะ
มากิรพันธ์กับสีหน้านวลฟ้าขาด
อันนี้เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์
ค่ะ
สำพอขนตาเงาเนาะ
เอาคือบางสั้น
มาไปสันละ
เนาะ
เอามาเบิ่งลำสิ่งลำยาวบัดนี้พี่น้อง
อันเดียวเดียวเดียวค่ะ
อ๋อ
เอา
อันจะฟ้ารับนะคะ
มันไปอีกบาทเนี่ย
เอาหมอลำซิงค่ะ
เอามาลำสิ่งจะได้พ้นจ้างข่อยมาใส่มากิละพัน
เอาเพิ่นกระจ้างข่อยมาใช้มากี่ละพันคือกัน
เอาเป็นบ้าติบ่
อาเจ้าเป็นไผนี่
เอามาลำสีหน้านวลฟ้าขาด
ฉันหมอลำหมอนสีฝ่าผ้าหมา
แม่มึง
ว่ามาลำใส่กับหมอลำมากี่ละพันคือกันนะคะ
เอาปะโท
เอา คือสิมาสวดลวดมาก่อนหมูเทบุย
เอาแบบนี้สิว่าเป็นมาลำซิ่งสู้ซะบอ
ไม่เอาซะแม่ขั้นเป็นเจ้าดีเจ้าเก่งผู้ใดเก่งผู้นั้นใดผู้ใดได้ผู้ใดเก่ง
โอ้ เจ้ากับบ่แม่นแม่คอย
คอยก็ไม่เป็นแม่เจ้า
อ้าว
คอยก็บ่เป็นพอเจ้าคือกัน
แม่พ่อ เอา เอาจากไหนละเฮ้ามือนี่ผู้ใดดีผู้ใดเด้งผู้ใดเก่งผู้ใดประชันกันเลยมือนี่
สิประชันกันวันเถาะ
เอางั้นเจ้าเหรอหมอลำซิ่งชู
ซิ่งสู้วันเถาะ
เออ
โม่ข่อยสิมาซิ่งเอาเจ้า
ผู้ใดสนาผู้นั้นได้เสื่องวันเถาะ
เออ
ขันว่าเซิ่งข่อยมากอยู่
นั่น
ที่ เอา
เชิงอย่างมาคือหมาเถอะ
<laughs> มา มานำกันกับอะไรกันนี่แม่ โอ้ย
อาจจะเบาสันเบาซีเถอะพี่จันจอกันเข้ามา
เออ เอาซิ่งกับซิ่งบัดนี้ซิ่งเบิ่งดูมันเป็นจังไดเออทางกาฬสินธุ์กับทางไหนก็
อุดรธานีค่ะ
อุดีธานอนอุดรธานี
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จากอุดรธานี
เอาบางทีมันตาบอดหรือบอดตาคือจังได สุกเป็นฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุบางคนกินเหล้ากินเบียร์ลุกขึ้นฟ้อน สุล่าเรากินเมาเราหัวมวนกินบ่เฮ่บ่ห้องเสียแบบก็เป็นขาย ละ เออเอาเงิน
เออเอาเงินบ่
ให้ผู้เดียวเออได้อยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ได้เบิร์ดสุกคนได้เบิร์ดสุกคน
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณหลายๆเด้ออีแม่
โอ้ยเบิร์ดจัดตัวฟังลำเป็นผู้เดียว
ครับ เออเออ
นั่นมาอีกแล้ว
เออเออเออจะเป็นมึงเห็นให้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเนาะล่ะเนาะ ไอ้เกี่ยวทางไหนก่อน
เกี่ยวพร้อมกัน
กูก็อยู่กลางบัดนี้
เขาก็เกี่ยวกันเอง
ผู้หลง
เอาเด้อผู้นี้ลาพอเอาเด้อละผู้นี้ลาแม่ยับมาฟังเด้อเป็นจีละพันจีละพันโนเป็นลำสิงลำลำสิงผู้ลำสิงลำยาวลำสิงผู้ลำสิงลำยาวเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ สวัสดีเด้อละแม่นพี่น้องพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาเด้อละแม่นคุณยาย
ไม่
คุณยายคุณสกลบันนี่สวัสดีเด้อท่านศิลาการเฒ่าแก่ทั้งพ่อแม่
เอาค่าเช็ดหน้าบ่เนี่ย
แม่นคาเช็ดนา
โอ้ยเช็ดหน้าได้ห้าบาทเช็ดหำได้จักบาทเนาะเอา
เช็ด
ไม่ มาสวมแท้ไอ้
เป็นจังไหน
เข้ม เข้มเข้มเข้ม เข้มหำ
มันมาเฝ้าๆมันนี่น้ำก็บ่ได้อาบเพราะมันไหน
น้ำบ่ได้อาบเพราะว่าน้ำบ่ไหล
เออ สวัสดีเด้อละแม่นพี่น้องพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาเด้อละแม่นคุณยายคุณยายคุณสกลวันนี้สวัสดีเด้อท่านชราการเท่าแก่ทั้งพ่อแม่เด้อละแม่นพี่น้องพี่น้องลุงป้าคุณสกลพร้อมทางครูเด้อละแม่นเป็นตนเป็นตนผู้สร้างก่อทำท่านให้ลูกหลานเด้อละแม่นมาลำ มาลำมาลำ มาลำมาลำมาลำซอยงานวันนี้โชคดีนอจังได้มาเห็นหน้าบุญนั่นเด้อนี่แม่นซาตาซาตาจะได้มาหัวได้ร่วมบุญครั้งนี้บุญล้นเด้อไหลขอขอบคุณนี่ละแม่นน้องอายน้องไอายทุกผ่านมาชมฟังอารมณ์เด้อละแม่นโบนก่อนโบนก่อนละมอนลำขึ้นนี่หักเสียงดีเด้อละแม่นลำใดลำใดถึงใจทุกทานมาในงานละแม่นมือนี้มือนี้ก็ดีให้เบิ่งเอาขอเป็นลูกเด้อละแม่นเป็นเต่าเป็นเต่าพอเพิ่งบารมีหมอลำดีก็อยู่กับคนฟังลำดังก็อยู่กับคนเชียร์คนเชียร์ส่งเสริมเอาไว้เป็นดันได้ผู้กำลังใจให้ใจให้กับหมอลำสองปลายสองปลายสองปลายโอ้ยซ้ายโอ้ยยิงสิ่งเบิ่งสิ่งเบิ่งสิ่งเบิ่งเด้อนางเด็กก็เด้อเด้อนางเด้อ บ่ต้องแข่งขันหยังกันยาก อีใดเดาแห้งมื่อนี่เอาเป็นเมียเลยมาต่อไป เดินนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือเดินเดินนางเดือ กาฬสินธุ์ เออ อุดีท่านอนมาเนี่ย
นั่น
เดินนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือเดินเดินนางเดือ ผู้ใดเป็นตาสนะเมีย สีเหลืองหรือว่าสีดำ สีเหลืองบ่
สีเหลือง
หรือเอาทั้งสอง
ไม่เอาสองสิไม่ได้พาหำพาเคอกูสิคะ
ผ้าแบบไหนก่อน
เอาพุละซีกพากลางเลย
ปั่นกันนะมันลงตัวได้เด้อ
แหกลงไปคือจังตอกนี่
เอาจังสี่จะไปเอาให้เรียก ระวังคนระวังโคนมันกับใครมันสูเรียกกันไหนเอา
ไม่กูก็เอาคนเอา
ไปเอาไข่ก็ได้ พ่อได้ต้มจำให้ลูกไปโรงเรียน
มันเบิดเปลี่ยนได้นางมันมีสองหน่วย
นี่
เอาอาบอลปงบอลลงมาดิเต้ยมวนมวนเอาพ่อหอมปากหอมคอครับ ฝากลูกหลานชาวลอยเอ็ดเด้อสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์เออมื่อนี้มาจิรพันธ์ขึ้นมารวมมาแจมครับ